สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้เองปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของไทยนะครับปัจจัยที่ว่านี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนนะครับตอนนี้มีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับมีการหอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมตอนล่างอย่างต่อเนื่องโดยการเคลื่อนที่ของลมหนาวเนี่ยนะครับจะมาในทิศทางทางฝั่งตะวันออกหรือว่าในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศจีนนะครับลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้หลังจากนั้นก็ลงต่อมานะครับในบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามตอนบนและเข้าสู่ไทยในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับแน่นอนอากาศหนาวแบบนี้ก็จะดูดกลืนความชื้นทำให้ในช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับช่วงที่มาแรกๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณไหนก็ตามที่มีอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยนะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่จะได้เจอกับลมหนาวนะครับดังนั้นในระยะนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่หลังจากนั้นอุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงค่ำจะลดลงนะครับนอกจากนี้ลมหนาวนั้นยังมีการดันเอาร่องฝนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกชุกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก่อนหน้านี้ลงสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับนี่แหละครับคือปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ลมหนาวนั้นไม่เคลื่อนที่ลงสู่ทะเลไปก่อนนะครับก็คือการก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่าหลังนะครับตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณประเทศญี่ปุ่นในระยะนี้คงจะต้องติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้เองลักษณะของอากาศหนาวฤดูหนาวเมืองไทยเป็นอย่างไรปัจจัยอะไรบ้างที่เขาใช้ระบุว่าเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการครับปัจจัยหลักๆเนี่ยนะครับที่ใช้ระบุการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็คือฤดูหนาวเนี่ยนะครับปกติก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยอาศัยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีการพัดปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นะครับลมในระดับล่างต้องเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมชั้นบนเป็นลมจากทิศตะวันตกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงเช้าช่วงค่ำอุณหภูมิจะลดลงกลางวันแดดแรงฟ้าโปร่งครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้เองจากการคาดการณ์แล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยแต่ละภาคจะสามารถต่ำสุดได้แค่ไหนนี่เป็นการคาดการณ์อุณหภูมิพื้นผิวนะครับหรือว่าพื้นราบนะครับไม่รวมตามยอดภูยอดดอยภาคเหนือเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 17.5 องศาเซลเซียสอีสานอยู่ที่ประมาณ 18.7 องศาเซลเซียสภาคกลางครับอยู่ที่ประมาณ 21.2 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกนะครับอยู่ที่ประมาณ 22.3 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับอยู่ที่ประมาณ 22.8 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอันดามันอยู่ที่ประมาณ 23.2 องศาเซลเซียสส่วนตามยอดภูยอดดอยอุณหภูมินั้นก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ แน่นอนครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบริเวณทางตอนบนอากาศเย็นลงส่วนตอนล่างครับภาคใต้คงต้องเป็นช่วงที่เตรียมรับมือสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักต่อไปนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ